วันนี้มาทำมอเตอร์ไซค์จิ๋วไว้ขี่เล่นในซอยแถวบ้านกันครับ เอาไว้ไปร้านค้าซื้อขนมใกล้บ้านนะครับคันเล็กๆน่ารักดีนะฮะ เดี๋ยวไปทำกันครับ พอดีเลยครับ ได้ลองที่ดัดเหล็กใหม่ด้วยนะครับ ใช้งานครั้งแรกเลยครับ ซื้อมาไว้ตั้งนานแล้วฮะ ใช้เป็นหรือเปล่าไม่รู้ครับ จะใช้เหล็กแป๊บกลมครับ ความโต 25 มิลนะครับ นั่นไง ได้เรื่องเลยครับ มันพับครับ <laughs> สงสัยจะใช้ไม่เป็นจริงๆนะ กลับมาใช้อันเก่าดีกว่าครับ ต้องออกแรงเยอะหน่อยครับอันนี้ อันนั้นจะสบายหน่อยเป็นไฮดรอลิก แต่ก็ดัดเหล็กพับ อันนี้ก็ยังมีรอยพับหน่อยๆครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่เครื่องตัดหญ้าผมเบิกมาใหม่เลยครับ 2 ตัวเลยครับ เป็นเครื่องตัดหญ้า 411 ทั้ง 2 ตัวนะครับ ตัวละพันนะฮะ สั่งจาก Lazada ก็แบบไม่มีครับ ยาวตัดสั้นต่อเอาครับ ก็เอามาวัดแบบนี้เลย กะกะเอาล้วนๆเลยครับ เครื่องวางประมาณนี้ ล้อหลังประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ผมกำลังทำในส่วนของคอรถนะครับ ผมจะใช้แป๊บเหล็กขนาดใหญ่ครับ ที่ลูกปืนสามารถเข้าได้ครับ ลูกปืนที่ผมใช้ก็จะเป็นลูกปืนล้อหน้าของเวฟ125นะครับ เอามา2ตัวครับล่างบน เอามากึงทำบักนิดนึงครับ แล้วก็สวมลูกปืนเข้าไป ลูกปืนจะได้ไม่หล่นนะครับ ช่วงล้อหลังนี้ผมจะทำแบบใส่หางปลานะครับ เอาไว้เลื่อนเข้าเดินหน้าถอยหลังได้ครับ เวลาโซ่ตึงหย่อนเงี้ยเราก็สามารถตั้งโซ่ได้นะครับ ตรงนี้ผมกำลังทำในส่วนของแผงคอรถนะครับ จะใช้เป็น2ชั้นประกบกันนะฮะ ก็ไปได้เหล็กแบนมาเหล็กแบน2นิ้วครับ ซื้อมาแผ่นยาวเลยครับ ราคาแผ่นละ600กว่าบาทครับ แพงมาก เนี่ยก็ใช้เพลารถมอเตอร์ไซค์ครับ แหย่เข้ากับลูกปืนแล้วก็ขันน็อตประกบกันแบบนี้ครับ รูที่เราเจาะก็มีขนาด 25 มิลครับ มีขนาดเข้ากับเหล็กกลมนะครับที่เราใช้นะฮะ แล้วก็เอามาสวมเข้า กับแผงคอครับ จะไม่ได้ทำโช้คหน้านะครับ ตัวนี้ใช้ทำเป็นงบประหยัดหน่อยครับ ทำสีเสร็จแล้วนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ เมื่อวานนี้ก็พ่นรองพื้นครับจนมืดเลยนะครับ ก็เลย ทำสีไปเลยนะครับ เช้ามาวันนี้ก็แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำบูชล้อหน้ากันต่อครับ บูชผมก็ใช้ไอ้น็อตตัวเมียยาวๆเนี่ยนะครับ เอามากลึงเอานะครับ ง่ายดีครับ มีเครื่องกลึงก็ดีอย่างครับ เอาสั้นยาวเอาขนาดเท่าไหร่ครับ ทำเอาเองเลยครับ ส่วนเพลาล้อครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับ ผมหาเพลาที่มันยาวขนาดนี้ไม่ได้เลยนะครับ หายากมากครับ มันเล็กแต่มันยาวนะครับ มันของมอเตอร์ไซค์มันก็ใช้ไม่ได้อีกนะฮะ ผมก็เลยใช้เป็นไอ้เหล็กเกลียว ยาวเนี่ยเลยครับ แต่มันจะอ่อนๆหน่อย แต่ก็พอใช้ได้ครับ ใส่ชั่วคราวไปก่อนครับ ผมจะใช้เป็นเฟืองทดรอบตัวนี้นะครับ สเตอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ 20 ฟัน แล้วก็ที่ตัวล้อหลังจะ 54 ฟันนะครับ คันนี้ผมก็จะใช้เป็นประกับทดของรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ซื้อมา100 กว่าบาทครับ ถูกดีฮะ เอามาต่อเข้ากับคาบูเครื่องตัดหญ้าเลยครับ ต่อเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เลยครับ แล้วก็ใส่สวิตช์ปิดเปิดเครื่องด้วยนะครับ ไอ้เครื่องตัดหญ้า 411 เนี่ยมันมีรูของมันมาอยู่แล้วนะครับ พอดีผมมีไอ้สวิตช์กลมๆอยู่ครับ ลองใส่เข้าไปดูครับ มันใช้ได้พอดีครับ ใส่เข้าไปพอดีเลยครับ ดูฮะ เนียนมากครับ อ้าว ทำจนจะเสร็จอยู่แล้วครับ ทำสีไปแล้วด้วยครับ ลืมทำพักเท้าครับผม โอ้โห เดี๋ยวต้องมาพ่นสีใหม่ด้วยนะครับ ขี่มาซื้อขนมร้านค้าครับ มีเด็กครับอยากลองขี่ครับผม <laughs> นี่ครับจำเด็กคนนี้ได้ไหมฮะตอนแรกอยู่ร้านค้าครับผมขี่ขึ้นมาบนวัดนะครับ ตามมาด้วยครับอยากขี่ ก็เลย อยากขี่ก็ลองดูน้องเพิ่งอยู่อนุบาล2เองนะครับไม่ค่อยอยากให้ขี่เท่าไหร่ครับกลัวขี่ไปแล้วล้ม เป็นแผลเดี๋ยวซวยอีกนะฮะ
ค่อยบิดนะ
ข้างหลัง บิดมาข้างหลัง
บิดเบาๆนะเบาๆเบาๆลูก
ค่อยบิด
บิดเบาๆ
บิด ค่อยบิดบิดน้อยๆ ไม่เอาละ ค่อยๆบิดลูก
พอแล้วไม่เอาแล้วมั้ง
มาแล้วมาแล้วไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
วางลงวางลง
<laughs> น้องบอกไม่เอาเลยฮะเมื่อกี้บิดไปปืดเดียวไม่เอาแล้วครับกลัวเขาบอก
ไม่แรง
แรงหรอก
โอเค
<laughs> มันบิดจมเลยเว้ย โอเคครับบิดหมดปอครับ
อันอย่าเพิ่งไป
<laughs> โซ่หลุด โซ่มันหย่อนครับไม่ได้เอาเครื่องมือมาตั้งหางปลาใหม่ ไม่มีเครื่องมือตั้งหางปลา โซ่มันหย่อน
โอเคครับคุณผู้ชมเอาไว้ขี่เล่นยามเย็นเอาไว้ซื้อขี่ซื้อขนมร้านค้าแถวบ้านนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ใครอยากจะทำตามก็ทำตามได้เลยครับ ดูผมเป็นแนวทางได้ครับอาจจะไม่ได้บอกละเอียดเท่าไหร่ครับก็กะๆเอาด้วยสายตาแล้วกันนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ